สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้เจ๊ออนก็มาถึงร้านเจ๊วอนะคะ วันนี้จะมาเอาเลขเจ๊วอนะคะ เอ่อ คนไหนที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเจ๊ออนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ๊วอกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าท่านมีแนวทางอะไรให้ เอฟ ซี เจ๊ออนบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ
สวัสดีเจวอค่ะ
สวัสดีค่
๊
สวัสดีค่ะ
ะ
คือว่าเก่งแต่งวดเนี่ย
โอ้ ยตายแล้ว
เจ๋งอยู่
เลขมาแต่ใสจ้า
เรียกว่าต้านมาจาน
ไออาจารย์ดังบ่
จาน
โอ้ยเขาทุกงวดได้บ่
มันมาให้เขาสุกหวด
โอ
อื้
ย
ให้
ม
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
คือเนี่ยฝันโอ้ยแต่ กินของหลายหลายลดลด
เจว่าฟันน่ะ
อืมมันเสียงมันนอนนอนหลาย
เอาเอาเลขอาจารย์มาเสียงบ่ค่ะ
คือเอามาแล้วมันเสียงมันฝันดีนอนขึ้นนอนหลาย
ฝันจังได
ค่ะ
มันว่าได้ของอย่างนั้นเนาะมันถือแล้ว
อื
คือเขาแล้วมันเขาแล้ว
ม อาจารย์มาแต่ทางใดค่ะเจ๊
อาจารย์มาจากผลบันม่วงผลละ อาจารย์มาจากหลงย่าง
โอ
โอ
อื้
้แปลว่าแม่น
ถือทั้งบนทั้งล่าง
มค่ะ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
เรียกคนมีเรียกคนมีหาโตดิ
ใช้เอามาให้รอบ
นี่ มาเบิ่งนี่เอาจดก่อน
เขาทุกงวดได้บ่ค่ะ
เข้าสุหวด
เพิ่นบ่บอกไผ
บอกเข้าไปเสบาทก็บอกโลด
เอามึงงวดที่แล้วของเข้าไหมครับ
โอ้
เขาได้แดงในทั้งบนทั้งล่างได้เบิดนึงว่ะ
ปา
ถูก
อ
ด
ถูกถูกกันหลายไหม
ืม
ถูกเข้าไปเสบาทไปเศร้าเขาจะจดเอานี่ละ
อ
นี่ละค่อนื
ม
ค่อนว่านักนี่ละนักกัน สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยนะ
โอ
นักตัวนั้นเขาจะตัว้นั้นละเนี่ย นี่ละ
อืม
เขาจะเอา ศูนย์สี่
อาจารย์เพิ่นฝันได้จังไดค่ะ
พระบอกครับ
จาก ฮะ
พระเหรอฮะ
พา พาเพิ่นมาใส่บาตรพาดงย่าง
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับเจ๊
อืม
พาดงย่าง
เออ
พาดงย่างป้าผีหลอกผี
อืม
โอ
เก็บ้
ครับ
เว้าดังบ่ได้มัน
มันก็ได้
โอ้เดี๋ยว
สิอั้น
มันจะ คนขายว่าขายให้
เป็นแต่ได้ฟ้อนบ่น้อ
ได้ไอ้แดงได้จะว่าหลาย
อืมค่ะ
ได้หลายเท่าไหร่ครับ
จากบริจาคพระเจ้า
โอ้
เขาให้แต่คนถูกๆคนถูกๆบ่มีเงินคนไหนถือโครด
ว่า
อ้า
มันจะตายก็ฝืนมากสินะ
โอ้
อ
ก็ได้ซื้อื
ม
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างเอาเลยไปเสบาทเลยนี่หาตัวเท่านั้นล่ะก็ซื้อตัวนี้ละก็ซื้อต้องก็ได้
อืม งวดนี้บ่เอาน้ำไผ
อืมตอนนี้ละ
เออสิเอานี่เท่านี้ล่ะ
มาเสียงมาขึ้นฝันดีดี
ฝันว่าไงเจ๊
อืม
มันว่าได้ของ
โอ้
ได้ของได้กินบักม่วงบักอย่างอย่างหลายโพดเต็มรถจับเอาจับเอาเดียว
อืม
อืม
มันไม่ได้กินไม่ได้เพราะว่า
สิฟ้อนให้เบิ่งเลยนะ
ได้เยอะ
แสดงว่าเขาแล้ว
เออก็
เลขเจ้าของการุดเนาะหันเนาะ
อืม
ได้เอาเลขอาจารย์ดังนี่ละ
จานนี้ละค่อยดังรุดหรือว่าได้วอด
อืมคันคันย่างว่าใจบาท อะที่พ่อถามมันก็บอกโลดบ่
ใส่บาตรไปลูกศิษย์เขาพูดเข็น สามล้อใส่เข่าเขามาบอก
โอ้ค่ะค่ะ
ข้ามาบอก
อืมค่ะ
โอ้อันสังกะ
สังกะรีสังกะรี
สังคีรีเขาจะสังกะรีนะบอก
ลี เขาฟ้าบอกเกีย
รถให้
อืม
ว่าเลย
ว่าบอกจ้ะ
ป้าดคือมีสายสืบดีแท้บัดนี้วงใน
จดเอาเลยล่ะ หรือไม่ก็
ผู้บ่าวแหม
ผู้พาเขาว่า เขาให้พวกสังกะ
ป
เออ
รี
าด
ย่ำไปใส่บาตรใส่บ่ได้คนไม่น้ำเพิ่นเพิ่นกินบ่เบิดสังกะรีก็เมียกินบ้านเสียมันเสีย
อ๋
โอ
อ่าเป็นสังกะ
มัก
อ
รีนะ
้
ว่า
สนิทกันกับสังกะรีวัดบอกง่ายๆ
สังกะรีก็บอกบัดนี้ก็บอกเฮา
อืม
เออ
แสดงว่าสนิทกัน
อืมสนิทกันเขาบอกทุก
สนิทกันแน่ง
ลูกศิษย์
งวดทุกงวด
ลูกศิษย์หล่อบอ
บ่รอปานใดเฒ่าแล้ว
บอค่ะอ๋
เขาแล้ว
อยากกินน้ำมันหวานผลบ่หวานนอน
อ เหรอคะโอ้แต่แล้ว
กินน้ำมันหวานอ่อนผล
อ๋อกินของอร่อย
อืม
เทาๆไม่เอา
อร่อยเฒ่าๆมันบ่แซ่บมันเหนียว
เหมือนกัน
มันเหนียวมันบ่อร่อย
โอ
บ่ถึงสเปค
้ย
ฟันเราก็ไม่ค่อยมีเนาะอายุเราก็
อืม
ใช่
เยอะกันแล้ว
อืม
อืม
บัดนี้
มันได้หายไปนี่ละ
คือ ซื้อหาชุดนี้แม่นบ่กลับพร้อมแม่นบ่เจ๊บ่
เออเลยล่ะ
เจ๊บ่อัน
แล้ว พอกลับรับมันหลายโตมันสิเปียงเงิน
พ่อ บ่มีสามตัวบ่ค่ะ
บ่เขาบ่ให้สามโต
สามตัวบ่ให้ให้แต่สอง
สามตัวก็สี่ห้าศูนย์จ้ะก็สี่ห้าศูนย์อ่ะ
ฮะ สี่ห้าศูนย์
หาสี่ศูนย์น่ะนางหาสี่ศูนย์น่ะ
อื
เออนั่นละเออละ
ม สี่ห้าศูนย์กลับเอา
เออกลับกันกลับกันเอาเออ
กลับหาที่เอียงก่อน
เออคูณกันโลด
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์คูณกันโลด
ห้าสี่ศูนย์กลับเอา
ร้อยคูณร้อยโลดเออจะได้เงินหลายอ่าตัว
ปาด ปาด
มันมาตัวนี้ละ
อืม
มาละ
โทรศัพท์เจ๊ว่านี่พังบ่ค่ะโทรได้บ่
บ่ได้ค่ะ พังแล้วสิซื้อใหม่อยู่
อืม อืม
ซื้อให้หลานมาหันกับหมื่นหกพุ่น
น่าจะฟ้องบ่ซื้อ
อืม
บ่ เบิดจะมาละ
<laughs>
สามหมื่นถ้าซื้อแอร์อีกหมื่นสาม
ถ้าถือเลขนะเนาะ
อืม
ใช่
ถูกจนได้
แอร์ก็ซื้อ
อืม
ซื้อโทรศัพท์มือถือให้หลาน
ใช่แอร์ก็ซื้อ
ติดแล้วก็ติดแอร์
ติดแอร์
เอแอร์พ่อ
งวดที่แล้วบ่ได้บอกเนาะเลขอาจารย์
ซอยเลยถอดเก็บไว้มันถูกหัวใจหายห้อนออกห้อน
ฮ้อนเนาะ
เนี่ย
ห้อนไอ้ชื่อที่ดึงใจหาย ถ้าผูกในข้อเนี่ยผูกข้อเข้าว่ามา
เลขอาจารย์
แต่ใส่ท้องกับเมื่อเขาเกิดป่วยเพิ่มพวงบทผลนายใส่หัดลายผลเป็นเสียเมื่อ
อืม
อืม
ดำเมื่อแหล่เบิดใส่มีประโยชน์อีหยังขึ้นมา
อืม เออ
ค่ะ
อืม
อันเอาสอบไปก็สิลัก ไปก็สิลักอะไร เนี่ย นะมันกับ มือสิขาด
บัดนี้
ม่วน
เจ๊ว่าขายส้มตำแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ ขายดีดีตัว
เออ เอฟ ซี จะมาซื้อนี่พี่กลับแน่
ได้ มือละหาโคโคโคคนตัว
พี่กลับอยู่ไส
ฮะ
ร้านตำบักหุ่งนั่นนี่
ไปยัง
บอกพี่กัดเนี่ย เอฟ ซี อยากมาซื้อ
ที่การที่ใส่
บ้านนี่ไหม
เพื่อนไม่รู้จักคำว่าพิกัดก็คือสถานที่ตั้งบ้าน
เด้
เต้
ที่ขายส้มตำเราอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านม่วง
เออ
โอ้ยเจ๊ก็ได้
บ้านม่วง
เอฟ ซี
อืม
ม่วงมันยาง
มาหลงแท้
มาหลงดอกเสียมาโลด
ถ้าเกิดผู้บ่าวมาก็มาซื้อได้
แซ่บเนาะ
ใช่ว่ากับมาซื้อใดว่ากับมาอยู่ไหม
เศร้าเอาเลยบ่เมีย
อ๋อแต่ถ้าเกิดมาตอนเย็นนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้จะเอาผัว
<laughs>
จะเอาผัว
โอ้
เลิกแล้ว
ย
เลิกแล้วจะเอาผัว
เลขชุดนี้ก็เป็นเลขของ
เลขอาจารย์
พระนะครับเลขอาจารย์นะครับผม
เรียก
ใช่
อืม
อาจารย์
อาจารย์หาให้
ส่วนลูกชายรอบที่แล้วหลุดเนาะเจวอเนาะ
โอ้ย ตัวไหนลูกแซ่บอก
สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์สามนะ
มันออกตัวไหนบ้านี้
ฮะ
เอ้ามันออกเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวมัน <laughs> มันก็รุดตัว
เจ็ดหนึ่งครับ
มันก็รู้ตัวสายมันก็เจ็บนี่มันมาเขา เขาทุก
อืม
อืม
หัวแล้วก็สิว่า เอาทุกหัวแล้วก็ว่าพี่ปอบมันก็หลายหลาย
อืม
<laughs>
หลายสมมติด้วยตาย
เออ
ให้บาได้ไหม
อันนี้เลขอาจารย์
อาจารย์คนไทย
ค่ะ
ครับ
ลูกชายพาจะโทรมา
อืม
อืม
ที่จะโทรมาให้ไปซอย หน้า น้องแม่เขาตาย
โอ
อยู่บ้าน
้
อยู่บ้าน อยู่บ้านโคกบ้านเหียไหม
โอ้ครับผม
ให้ไปเมื่อคืนนี่
อืม
เอาบ้านนั้นมันโคกบ้านเหียจะเลือดอยู่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่จะบ้านเมี่ยงนอกว่ะ
มาเจ็บว่าบ่ฝันเด็กบ่
ทีนี้
แม่นไรหรอ
เออเจ๊บอไม่ฝันนะครับ
บ่เก๋บ่ฝันเก๋ฝันได้ศูนย์สี่นี่แหละ มันได้ของเก๋อยู่
โอ
โอ
อื้
เจ๊
ม
<laughs>
ว่ากับฝันได้ศูนย์
ค่ะ
อืมอืม
สี่ก็เลยมั่นใจตัวนี้
ไหนขอดูหน่อยเจ๊
ใช่มันออกศูนย์หกศูนย์หามันออกศูนย์สี่บัดนี้
บ่
โอ
เข้าใจบ่
้
อืมเอามันแต่เลขศูนย์นี่ล่ะ
มันหันออกศูนย์หกอืมสิว่าศูนย์สี่บัดนี้ ถ้าเบิ่งได้ว่าเสีย
อืม
อ่ะ
มาเขียนกระดาษหน่อยแต่เป็นเสียงให้เนาะพี่น้อง
มันออกว่าหัน เจ้าว่าไปเอาขอเจ้าเขียน มา
อืมเอาไว้ให้แก
นั่นละมันได้ออกศูนย์นั่น
เบิ่งเขาเขียนใส่กระดาษหน่อยให้สังกะรี
มันได้ออกศูนย์ เออ เขาเขียนหาอยู่มันบ่มีกระดาษบ่มี
อันยกให้เบิ่งเนี่ยมันเรื่องมาอัน
เออ
กระดาษ
เสียงไว้ในกระเป๋าส่งเลยเนาะ
ไป ไปทำบุญวันพระเพิ่นเอาให้เพิ่นเขามีกระดาษได้แบ่งให้
โอ้ยทำไมทำไมไม่ให้เขาเขียนอันใหญ่ๆหน่อยครับ
อันอันนี้ต้นฉบับ
ก็จะใส่ตัวฉบับพ่อก็ไม่ได้เขียน ว่าได้ซื้อ้
โอ
อันนี้ต้นฉบับ
เออ เออว่าได้ซื้อ
มีหนึ่งหกหนึ่งแปดสองเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สอง
เออ เออ
อ่ะ
สี่ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์
เออ
รุดมาจากสังกะรีวัด
อ๋อ
รถสังกะรีวัดเอาให้สังกะรีวัด
เขาถูกบ่อยเหรอครับเจ๊
ถูก
เขาถูกมากี่งวดแล้วครับสำหรับ
อ่า
หลายหวดแล้ว
เลขชุดเนี้ย
สี่หาหวดแล้ว
สี่ห้างวดแล้วครับแต่เจ๊วอนี่เพิ่งซื้อเป็นงวดแรก
ใช่
โอ้ครับผม
พอหันเขา พอหันเขาก็ถือเขาคู่ทั้งคู่
อื
หน้าตายอยู่เขาบอกเคลียร์ไว้ใต้ท้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปหาเจ้าซะ
มครับผม
อื
บอกเคลียร์ไปมันออกเกตหนึ่งบอกเคลียร์มันออกแล้วบอกเคลียร์ให้ตะ
ม บ่ โอ้เลขบะเขือ
ให้ตะลูกเขาเจ้า ลูกเขาเจ้าได้เกตหนึ่ง
อืม บ่หันเนาะบ่ได้เลขบะเขือเนาะ
อ๋อครับผม ก็ยังถามอยู่เนาะ
เออเขาไม่ได้ไปหาเขาเจ้า
อืม
เออได้แต่อายุเพิ่นเนาะ
อืมล่ะ
อ่า
เขาให้ลูกเขา
อ่าจังใดก็ขอบคุณเจวอนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า